มีคนบอกลุงว่า เมียใจ๊คือเมียฮัก เมียจ่มเมียด่าก็คือเมียฮัก ลุงบ่เจื้อ เพราะวันนี้นี่ ฝนตกขนาดครับ เอฟซี นี่ เมียลุงก็ใจ๊ลุงมาตัดกล้วย โอ้โห หนอ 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 ชีวิต เมียฮักขนาดครับ เมียฮักขนาด ฝนตกนะครับ แตนตี้ได้อยู่บ้านนอนห่มผ้า อันนี้ฝนตกมาตัดกล้วย ถ้าเมื่อยบ่สบาย เป๋นหวัด มันก็เสี้ยงตังค์นะ แล้วเฮานี่หน่วยติด โอ้ บ่าเดี่ยวนี้นะครับ กึ๊ดแล้วกึ๊ดแหม เรื่องเมียๆ นี่นะ ต๋อนนี้นะครับ เงินดิจิตอลตี้มันมานี่นะ ลุงบ่หวังหยังแล้ว บ่าเดี่ยวนี้บ่หวังอะหยังแล้ว เงินดิจิตอลตี้เปิ้นหื้อมานี่ เพราะว่าเถิงจะได้เหีย ถ้าได้ สุดท้ายมันก็ตกเป๋นของเมียหมดครับ เดี๋ยวเมียก็ใจ๊ลุงไปซื้อกะปิ ซื้อน้ำป๋า ซื้อห้า ซื้อของใจ๊ของกิ๋น แล้วเฮาเนี่ยจะไปเติมน้ำมันมันก็เติมบ่ได้ ซื้อเหล้ากิ๋นก็บ่ได้ สุดท้ายมันก็ต้องซื้อของหื้อเมียหมดอะ เจื้อเต๊อะ บ่หวังหยังละ ได้ก็จ้าง บ่ได้ก็จ้าง ได้ก็เอา บ่ได้ก็บ่เอา สุดท้ายเงินดิจิตอลมันก็จะเป๋นของเมียหมด เมื่อใดเนาะ เปิ้นจะเปลี่ยนเงินดิจิตอลนี้หื้อมันเป๋นเงินสดเอาเนาะ มันจะได้ง่ายหน้อย เติมน้ำมันก็ได้เนาะ เติมโทรศัพท์อย่างเงี้ยได้ กล้วยเครือใหญ่เครือหลวงได้ครับ เอฟซี ครับ ได้กล้วยแล้วครับ เอฟซี ขอให้มีความสุขกับในวันฝนตกนะครับ <laughs> ได้นอนห่มผ้าก็มีความสุข แต่หลายๆ ชีวิตต้องทำงานครับ ทุกชีวิตต้องเดินหน้าเนาะ ก๋านงานต้องเดินต่อครับ เอฟซี ครับ ขอบคุณครับผม เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นทุกสาขาอาชีพครับผม ไปก่อนนะครับ ไปเป๋นขี้ข้าเมียต่อไปครับ <laughs>